ตุ๋ยครับธำรงรัตน์ บุญประยูรครับ อาชีพคืออาชีพเดียวมาตลอดเลยก็คือเป็นช่างภาพมาตลอดแต่ว่าในช่างภาพแต่ละสายงานแต่ตอนนี้ก็มีคนบอกว่าเป็นช่างภาพสายสังคม <laughs> แต่ไม่ได้สังคมนิยมนะสังคม <laughs> เก้าอี้ตัวนี้ประวัติของมันก็คือจากเก้าอี้ที่ใครก็ไม่รู้มีคนเอารถมอเตอร์ไซค์ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์มา แล้วมาวางอยู่หน้าร้านแล้วก็ซื้อแบกขึ้นกลับไปบ้านแล้วก็ทิ้งไว้ตั้งนาน มันเหมือนกับรอเวลาอะไรที่ต้องไปใช้แต่ในที่สุดมันก็ถึงเวลาที่ต้องใช้ แล้วมันก็ใช้มาตลอด สี่ร้อย คนก็คือใช้เวลามาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือนเก้าอี้ตัวนี้ไปตั้งแต่ ขอนแก่นราชบุรีในกรุงเทพก็หลายที่งั้นเก้าอี้นี่เดินทางไปกับพี่ทุกทุกที่ที่พี่ไปถ่ายก็พร้อมกับเก้าอี้ตัวนี้ Last Photo เนี่ย ในความความหมายแรกของของทุกคนที่รู้นะคือ Last Photo หมายความว่าภาพที่จะใช้เป็นภาพสุดท้ายในงานสุดท้ายของชีวิตเรา คือคือพูดได้ง่ายๆสั้นๆเลยก็รูปหน้าศพแหละ เออทำไมต้องรูปหน้าศพล่ะ ทุกคำถามเนี่ยทำให้เขาอะสนใจเรื่องนี้ พี่ใช้คำว่า Last Photo เพื่อเป็นกระตุกให้เขาสงสัย เอ้ยพี่ เราจะถ่ายรูปหน้าศพจริงเหรอ เราจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอว่าจะมีรูปหน้าศพ คุณเข้ามาดิแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมมันถึงจำเป็นขนาดนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแค่กิมมิคเฉยๆที่จะทำให้คนกระตุกให้คนสนใจว่าโครงการที่พี่ทำมันคืออะไรแต่จริงๆแล้ว Last Photo มันลึกกว่ากว่าภาพหน้าศพมากๆ ชีวิตกับความตายเป็นของคู่กัน วันแรกที่คุณเกิดคุณต้องคุณน่ะได้ได้สิ่งมาพร้อมกับความการเกิดคือความตายคุณได้มาพร้อมกันเลย ความตายมันไม่ได้เกิดกับคนแก่ความตายไม่ได้เกิดกับอะไรทั้งนั้นเลยเกิดกับทุกคนเกิดตอนไหนไม่รู้แต่เกิดแน่นอนไหมเกิดแน่นอนแต่คุณไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ เรากำลังหลอกตัวเอง ความตายไม่ได้น่ากลัวเลยสิ่งที่เรากลัวอะไรกลัวอะไรรู้ป่ะเรากลัวเจ็บจริงๆขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ตายในตายพี่อยู่กับแม่ ถึงนาทีสุดท้ายของแม่เนี่ย ไม่มีอะไรทุรนทุรายเลยเวลาที่จะตายอ่ะมันจะมีความสุขที่สุดเลยเพราะมันผ่านทุกทรมานคือความเจ็บ Last Photo จริงๆแล้วอ่ะคือเราไม่สามารถในจัดการงานศพจริงๆได้อ่ะตัวเราเองไม่มีทางเลยนะต่อให้คุณถ่ายรูปไว้ก็แล้วแต่คุณบอกใครเขาจะทำไม่ทำมันเป็นอีกเรื่องนึงเพราะตอนที่เราตายแล้วเรานอนนิ่งๆเราทำอะไรไม่ได้เลยแต่สิ่งที่พี่ทำกับทุกๆคนคือ ถ้าเกิดเรามีโอกาสล่ะ ถ้าเราคิดว่าในงานศพของเราถ้าเราได้จัดการเองเราทำยังไงเราจะได้มีรูปที่เราเลือกเองไหมรูปที่เราชอบซึ่งไม่มันจะไปใช้จริงๆหรือไม่ได้ใช้ไม่ใช่เรื่อง แต่อย่างน้อยๆเรามีรูปที่เราชอบเราได้ทำแล้วแต่จริงๆในส่วนลึกของการทำงานของพี่กระบวนการในการทำงานของพี่มันไม่ใช่การถ่ายรูปแท้ๆมันเป็นเรื่องของการที่เราได้เข้ามานั่งพูดคุยกันเหมือนพี่ไปนั่งตรงที่คุณนั่งแล้วมีคนที่มาถ่ายรูปมานั่งตรงนี้ที่สับที่กันปั๊มเนี่ย เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นพี่จะค่อยๆคุยกับเขา จริงๆแล้วมันผ่านมีหลายผ่านกระบวนการที่แบบว่ามีทั้งไพ่ไขชีวิตหรือการเดินข้ามสะพานมันจะมีแต่ละคนจะมีเรื่องที่แบบว่าขึ้นมาทำยังไงก็ได้ให้คนที่อยู่กับเราเนี่ยเขารู้สึกว่าสบายใจที่ได้คุยกับเราไม่ใช่สบายใจที่ถ่ายรูปกับเรา สบายใจที่รู้สึกรู้สึกที่เฮ้ยเหมือนเรามาคุยเรื่องชีวิตกันนะ ส่วนมากพี่จะคุยถึงเรื่องเรื่องเรื่องวันนี้ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันไม่มีทางแก้ไขได้ งั้นการที่คุณได้หยุดแล้วมาได้ทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันผ่านมาผ่านรูปถ่ายชีวิตน่ะมันเป็นของขวัญมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เราพูดความตายแล้วเราอยากตายเราไม่ได้อยากตายแต่เราเราอยากมีชีวิตอยู่ทำยังไงให้เรามีชีวิตอยู่อย่างอย่างที่เราอยากให้มันเป็น การถ่ายรูป portrait อ่ะมันมีมันมีสามระดับระดับแรกเขาเรียกว่า ไอ ดี card ก็คือถ่ายรูปบัตรประชาชนอ่ะหน้าคุณให้มันเหมือนคุณที่สุดอ่ะอันที่สองก็คือถ่ายรูปแบบที่ที่ที่เป็นบุคลิกของแต่ละคนอันนี้คืออันดับที่สองอันนี้ต้องช่วยใช้ใช้ไฟช่วยใช้ใช้ความสามารถทางทางการถ่ายรูปอะช่วยเยอะเพราะว่ามันจะทำให้ดึงบุคลิกของเขาของคนแต่ละคนมาว่าเป็นยังไงแต่อันที่สามเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยที่เราเราทำกันเนี่ยคืออันที่ถ่ายทอดความรู้สึกจากภายในขึ้นมา อันนี้มันไม่แค่มันไม่แค่เรื่องเรื่องเรื่องของเครื่องมือ มันเป็นเรื่องของความสามารถของของคนแต่ละคนที่จะสามารถคุณจะดึงความรู้สึกภายในของเขามาได้ยังไง คนที่เขาอ่ะไม่อยากจะถ่ายรูปไม่อยากจะถ่ายไม่อยากทำเรื่อง Last Photo แล้วเขาก็จะไม่มีทางสนใจเลยแล้วแบบว่าถามว่าเฮ้ยเราจะแนะ โน้มน้าวไงให้เขาสนใจบอกว่าไม่มีทางถ้าเขาไม่สนใจไม่มีทางแต่ถ้าเขาคำได้ยินว่า เฮ้ย Last Photo มันคืออะไร เฮ้ยถ้ามีเฮ้ยมีเออมีเอ๊ะอะไรเนี่ยโอเคเนี่ยมีโอกาสแล้วนี่สามารถจะพูดได้ว่าทำไมถึงจะต้องมาถ่ายนี่นะเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาไม่สนใจเลย พี่เคยไปไปเปิดไปเปิดเปิดบูธอย่างเงี้ยถ่ายแล้วมีคนเดินมา เฮ้ย Last Photo ภาพสุดท้ายชื่อน่ากลัวเลยถ้าเปลี่ยนชื่อผมจะผมจะมาถ่ายผมบอกว่าไม่เป็นไรครับคือไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องถ่ายก็ได้ผมไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้แต่ถ้าพี่อยากจะฟังผมผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าเขามีคนถ้าคนนั้นเขาหยุดฟัง พี่เชื่อเลยเขามาถ่าย เขามาถ่ายแต่ทุกคนที่ลงทะเบียนมาหมายความว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าข้อที่หนึ่งรู้นะว่าทำอะไรงั้น เรื่องอย่างเงี้ยเขาเขาเขาเตรียมมาแล้วว่าเฮ้ยเขาต้องเจออะไร เขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาเจอพี่แบบไหนเขาไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเราจะขุดไปไหน คุณจะหัวเราะ หรือคุณจะร้องไห้แต่ในที่สุดแล้วเวลาคุณลุกจากเก้าอี้ตัวนี้ไปอ่ะ คุณจะต้องยิ้มได้หน้าที่ของพี่คือทำให้เขายิ้มได้ตอนที่เขาลุกจากเก้าอี้ไปแต่ระหว่างที่นั่งนี้ อาจจะมีร้องไห้อาจจะมีอะไรก็ได้ มันเป็นโมเมนต์ของช่างภาพกับ คนที่มานั่งถ่ายรูป คือพี่จะพาเขาไปถึงขอบเหวของความรู้สึกอย่างนั้นเลยเฮ้ยคุณเคยสนใจไหมว่าคุณไม่คุณคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะไม่ตายคุณรู้ได้ไงตายเมื่อไหร่ ใช่ป่ะสิ่งที่ที่ที่พี่อยากทำคือว่า คุณใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะ ไม่ใช่แบบเออ ตายเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องทำอะไรที่บอกไม่ใช่ยิ่งรู้ว่ามันจะต้องตายเมื่อไหร่คุณยิ่งทำมากขึ้น อารมณ์ตอนนั้นน่ะ ทุกคนก็จะแบบ แบบมันจะมีอะตึกหนึ่งแต่พอจริงๆแล้วอะทุกอย่างมันจะคลี่คลายสักพักหนึ่งก็ ก็ไม่เป็นไรนี่หว่า คืออาจไม่เป็นไรเพราะว่าก็ยังไม่ตายจริงนี่หว่าแต่หรือว่าเออถ้าจริงๆตายมันก็อย่างนี้นะนี่คืออารมณ์ที่พี่อยากได้คือเออตายจริงก็ไม่เป็นไรนะ ยิ้มอย่างมีความสุขคือตายจริงไม่เป็นไรก็เหมือนเราเป็นการซ้อมการที่ที่เราเราเราจะตาย เหมือนเหมือนการการแข่งกีฬาใช่ไหม เหมือนการฝึกทหาร เอ่อฝึกเยอะ ตายยากใช่ป่ะฝึกเยอะ ฝึกเป็นปีวิ่งแค่สิบวินาที ใช่ไหมคือการฝึกไว้ก่อนนะไปถึงเวลาจริงๆอ่ะไม่ไม่ทุรนทุราย คือหลังจากที่เขามานั่งตรงนี้ไม่เราไม่ว่าเราจะพาไปตกขอบเหวอะไรแล้วในที่สุดอ่ะเราต้องพาเขากลับมา กลับมาตรงยืนที่ที่เขามีความสุขภาพที่ออกมาถึงเป็นภาพของความสุข จริงๆแล้วล่ะ มีคนบอกพี่ว่าพี่ตุ๋ยไม่ได้ถ่ายภาพความสวยนะพี่มาถ่ายภาพความสุขใช่นั่นคือคำตอบของพี่ ความตายเป็นเรื่องของความสุข เฮ้ยเป็นไงสุขบอกคุณรู้ได้ไงว่าไม่สุขเพราะว่าคนคุณเคยตายไหม คนที่ร้องไห้คนตายป่ะ คนอยู่ร้องไห้ไม่คนตายไม่ได้ร้องเลยคนตายทำอะไรไม่ได้นอนอย่างเดียวเลยรู้จะรู้สึกว่าคุณจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเรื่องเศร้า คุณไปคิดเองว่าเป็นเรื่องเศร้าเพราะอะไรเศร้าเพราะเขาไม่อยู่กับคุณ แล้วจริงๆ moment สำคัญของของของงานของพี่นะคือมันเป็น happy moment ซึ่งเกิดขึ้นตอนนั้นน่ะตอนที่ที่ที่รูปนี้มันเกิดขึ้นตรงนี้แค่ไม่ได้แบบว่า คุณคือคือพี่เคยถ่ายกับหมอผ่าตัดแล้วเขาก็แบบว่า ก็เพื่อนชวนมาก็เพิ่งเนี่ยเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดหัวยุ่งมาเลยบอกว่า อย่างนี้นะ พี่ไม่รู้ว่าคุณน่ะยุ่งขนาดไหนที่มันผ่านมา แล้วหลังจากที่คุณรู้จักอี้เนี่ยคุณจะไปยุ่งขนาดไหนแต่พี่ขอเวลาตรงนี้นั่งคุยกับพี่ อย่างที่ไม่ได้เป็นหมอเลยเป็นน้องพี่พี่จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง มีรอยยิ้มเกิดขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยไงเขาเป็นน้องชายพี่คนหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงเรื่องเรื่องความสุขเล็กๆตรงนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นรอยยิ้มตรงนี้ ถามว่ามันได้อะไรเอ้าอย่างน้อยๆเขามีความสุขแป๊บหนึ่งซึ่งออกไปเขาอาจจะปกติเขาจะเครียดมากกับเคสนี้แต่เขารู้สึกว่าเออเมื่อกี้เราได้ผ่านอะไรมานะ เออเหมือนกับว่ามีแม่บ้านที่มาช่วยพี่เข็นของพี่ก็ถ่ายให้เขามีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยกับการที่ต้องไป อยู่กับพี่จนเย็นแล้วก็เข็นของส่งพี่ นั่นคือเป็น moment ที่พี่พี่รู้สึกว่าพี่พี่อยากได้มันเป็น moment ของ happy moment แต่มันอยู่ใน ร่างของ Last Photo <laughs> มีไม่กี่คนหรอกที่ไม่ได้นั่งเก้าอี้นี่คือถ้าเขามาได้วีลแชร์ เราไม่ไม่สามารถให้เขาลุกมานั่งอย่างนี้ ลุงวิชัยเนี่ย มาโรงพยาบาลขอนแก่น แล้วก็หมอที่รู้จักกันบอกว่าเขามีโครงการนี้นะลุงพิชัยอยากถ่ายรูปไหม ลุงพิชัยก็บอกว่าเออมา ลุงพิชัยมาตอนตอนบ่ายแต่พูดจริงๆอ่ะการมาโรงพยาบาลรัฐบาลอ่ะคือเขาก็มาแต่ตีสี่ตีห้าแล้วอ่ะบ่ายเขายังคิดว่าบ่ายเขายังอยากถ่ายรูปหมายความว่าเออเขาก็ตั้งใจจริงๆอ่ะแล้วเขาก็มากับลูกชายลูกชายก็เข็นมา เข็นรถมาก็พี่ก็คุยกันคุยกันเรื่องนี้ถามเขาว่า ทำไมถึงลุงวิชัยถึงอยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือ ลุงมีความหวังอะลุงอยากอยากมีชีวิตอยู่นะอยากจะยังอยากดูแลลูกหลานอะไรเขายังอยากมีชีวิตอยู่ เขามาถ่าย Last Photo เพราะเขามีอยากมีชีวิตอยู่ ดวงตาถ้าคุณเห็นนะจริงๆอ่ะมันเป็นภาพเล็กแต่ภาพเล็กนั่นมันดวงตาของเขามีความหวังมากๆเลย แต่นั่นมันไม่สำคัญมันทำให้ Last Photo พี่กลายเป็นเรื่องไม่สำคัญเลยเพราะว่า พี่ขึ้นทีวีจอใหญ่อย่างเงี้ยแล้วรูปของพ่อเขาอะที่ลูกที่ชายที่นั่งดูพ่อเฉยๆไม่ได้สนใจเลยเห็นรอยยิ้มของพ่อเห็นดวงตาที่มีความหวังของพ่อเขาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เดินมาบอกว่าขอถ่ายรูปคู่กับพ่อได้ไหมโอ้ยินดีพี่ยินดีเลยหลังจากที่คุยกันแล้วแล้วก็ถ่ายรูปพ่อแล้วเขาระหว่างถ่ายเขาจะเห็นรูปเขากับพ่อซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเขาเคยสนิทขนาดไหนแต่วันหนึ่งเขามีความรู้สึกที่ดีกับพ่อ ซึ่งแบบเฮ้ย เออนี่มันมันมันสุดยอดของความรู้สึกแล้วอะ เรามีทีมงานที่ขอนแก่นเราก็จะส่งไฟล์รูปไปไปอัดรูปที่ขอนแก่นเราใส่เราส่งไปใส่กรอบไปให้หลายคนที่ขอนแก่น วันที่คุณซุยไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นวันที่ลุงพิชัยออกจากโรงพยาบาล ก็คือคาดกันก็คุณก็ทางทีมก็พยายามประสานกับลูกว่าจะเอาลูกไปให้แต่ เขาบอกว่าเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็บ้านก็คือไม่สะดวกที่จะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นไม่นานพี่จำได้ว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเกินเดือนลุงพิชัยเสียชีวิต ลืมไม่ได้จริงๆคือมีน้องคนหนึ่งที่ไปทำถ่ายที่ ชูใจ คำพูดเขาสั้นๆมากเลยแล้วพี่ถามแล้วคุยกันเยอะแยะอะไรที่สุดบอกว่าถ้าเกิดเป็น เป็นภาพเนี่ยตอนนี้เป็นภาพเป็นสุดท้ายของชีวิตเลย คุณมีคุณเนี่ยตอนนี้คุณตายลงไปแล้วนะแล้วมันมีมีเกาะมีรูปอะใส่กรอบไว้แล้วแต่มันไม่มีรูปขึ้นเลยนะ คุณมีโอกาสที่จะให้คุณพูดคำหนึ่ง เป็นคนเดียวที่บอกให้พูดคำหนึ่งแล้วเขาก็หันมามองพี่ คุณอาจจะเป็นคนต่อไป พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันถูกประเด็นมากเลยสิ่งที่เราทำคือเราบอกว่า คุณรู้ไหม คุณไม่แน่นะคุณอาจจะเป็นคนต่อไปนี่คือนี่คือสุดสุดของ Last Photo ตอนนี้ ความไวสูงสุดของของในการที่จะหยุดเวลาโดยผ่านภาพถ่าย เศษหนึ่งส่วนแปดพันวินาที คือมันหยุดช่วงเวลาในเศษหนึ่งส่วนแปดพันวินาทีแต่จริงๆในวินาทีที่หยุดน่ะมันมีภาพขยาย ระหว่างพี่กับเขาเนี่ย มันจะมีมีมีระยะระยะกลางที่เรียกเรียกว่า liminal space คือเรา เราอะ มีพื้นที่ที่จะก้าวข้ามไป แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะก้าวข้ามไปตลอดคือตรงนี้เป็นพื้นที่ระหว่างเรากับเขาซึ่งมีอยู่ตรงนี้สเปซตรงนี้มันมีอยู่เสมอเลย มันมีเหลือเฟือเลยพื้นที่ตรงนี้มันไม่เราไม่ได้เข้าไปเต็มเต็มไปนั่งตักเขาเลยเรามีพื้นที่ตรงนี้อ่ะมาแชร์พื้นที่ตรงนี้กัน โดยที่ไม่ต้องรู้ความรู้สึกมันแชร์อยู่ตรงนี้ได้มันเป็นกองเล็กๆอยู่ระหว่างระหว่างความรู้สึกของเราสองคนแล้วพี่เคยทำเสมอคือเนี่ยเหมือนเราเอามือมาแปะกันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ระหว่างตรงนี้เราไปแปะกันในพื้นที่ระหว่างตรงนี้มันเป็นการเชื่อมต่อที่แบบว่ามีพื้นที่ไม่ใช่แบบว่าพี่เข้าไปในพื้นที่ของคุณทั้งหมดเลยไม่ใช่มันเข้าไปในพื้นที่ที่เราอยู่ตรงกันด้วยกัน คือรูปทั้งหมดที่ถ่ายมาเนี่ยเกือบหมื่นรูปอ่ะ พี่ดูทุกรูป แล้วพี่ก็เลือกทุกคนมาคนละหนึ่งรูปสิ่งที่ไม่ทำเลยคือรูปที่เห็นน่ะ ไม่มีการปรับแต่ง สดๆที่คุณเห็นคือมันสดๆผมถ่ายเพราะผมตั้งใจอย่างนั้น มันเป็นภาพถ่ายที่บันทึกระลึกชีวิตของคุณ คุณจะเห็นรูปนี้แล้วคุณจะเห็นภาพกว้างคิดถึงกล้องถ่ายรูปคิดถึงผู้ชายคนหนึ่ง ที่หัวยุ่งพูดมากๆมีไฟซ้ายมีไฟขวาเดี๋ยวบอกให้หันซ้ายหันขวามีจอทีวีมีอะไรซึ่งเขาจะเลือนป่านไปกี่ปี ภาพนี้ยังอยู่ทั้งๆที่เขาเห็นแค่แค่รูปเขา ทั้งหมดของการงานของพี่คือพี่อยากให้มีโมเมนต์ของอย่างนั้นเข้าไป
แต่ Last Photo มันเหมือนกับเราสองคนทั้งช่างภาพและเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าสิ่งที่ภาพสุดท้ายจะเป็นภาพที่ถ่ายออกมาจะเป็นภาพอะไร เราไม่รู้เนาะเออแต่ว่ามันเกิดจากกระบวนการคุยกันนะคะแล้วก็สุดท้ายภาพมันออกมาจากสิ่งที่เราคุยกันน้องว่านะนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพที่ประดิษฐ์หรือจินตนาการขึ้นมาก่อน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นน่ะเออแล้วมันเป็น ผลลัพธ์ที่มันออกมาน้องว่ามัน คือในสายตาของคนถ่ายภาพรู้สึกว่ามัน impact มันให้ความรู้สึกมากกว่าภาพที่ประดิษฐ์หรือคิดก่อน
ไม่ได้บอกว่าเราต้องทำยังไงหรือหรือว่าคาดหวังว่ารูปถ่ายที่จะออกมาเนี่ยจะต้องสวยหรือว่าต้องอะไรแต่ แต่พี่พี่ตุ๋ยพยายามเก็บอารมณ์ของเรา ในระหว่างที่พูดระหว่างการถ่ายรูปที่พูดคุยกันมากกว่าค่ะ
พี่ตุ๋ยได้ดึงอะไรบางอย่างจากตัวผมออกมานะครับในสิ่งที่ผมอาจจะไม่เคยได้เปิดออกมา แต่ผมไม่รู้นะว่าผมโดนอะไรสะกดที่พี่ตุ๋ยสามารถดึงผมออกมาได้ ครับวันนี้วันนี้ ผมได้ปลดปลดปล่อยอะไรบางอย่างจากที่พี่ตุ๋ยเป็นคนดึงมาต้องขอบคุณมากๆ
บทสนทนากับพี่ตุ๋ยก็ทำให้ให้เราได้แบบตระหนักถึงภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองณตอนนี้ด้วยว่าอะไรมันเป็น เป็นสิ่งที่แบบอยู่ในใจที่สำคัญกับเราตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ต้นที่เราชมนิทรรศการมาเนี่ยอย่างที่ลิบอกว่าคนทุกคนสามารถตายได้ทุกขณะ การที่เรา หันมาระลึกถึงว่า ความตายเอาไว้บ่อยๆเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่า จะทำให้เราเนี่ย ลดการเบียดเบียนหรือว่า แบ่งปันเพื่อนที่เราสามารถแบ่งปันได้มันก็จะดีค่ะมันอันนี้คือเป็นข้อดีของนิทรรศการตัวนี้
อืมถ้าห้าปีข้างหน้าเรายังไม่ได้ใช้ <laughs> มันคงไม่เหมือนเดิมอะเราคงเราคงคิดถึงบทสนทนาวันนี้เนาะแล้วก็อาจจะได้ทบทวนค่ะอ่าอย่างที่พี่ตุ๋ยบอกอาจจะได้ใคร่ครวญว่าสิ่งที่สิ่งที่เราคุยกับพี่ตุ๋ยวันนั้นกับณวันนี้ที่เราที่เราเดินทางมาเนาะภาพนี้มัน เราเดินทางผ่านอะไรมาบ้างชีวิตเราเราผ่านอะไรมาจนถึงจนถึงวันจากวันนั้นถึงวันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะค่ะ
น่าจะนึกถึงอารมณ์ความรู้สึกในวันที่ได้คุย กับพี่ตุ๋ยในวันนี้แล้วก็บทสนทนาที่มันทำให้ภาพมันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย มันมีความสำคัญยังไงกับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันอาจจะไม่ใช่ จำภาพได้แต่จำอารมณ์ความรู้สึกได้อืม
ถ้าใครได้มีโอกาสได้เจองานของพี่ตุ๋ยหรือเห็นบิลบอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยอย่าให้มาครับ อย่าให้มาอย่าให้มารู้จักกับ งานพี่ตุ๋ยผลงานพี่ตุ๋ยอย่าให้มาฟังพี่ตุ๋ย
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรอ่ะลองอยากให้ลองมาเปิดประสบการณ์แล้วก็ชิมประสบการณ์ตรงนี้ดูมันอาจจะช่วยช่วยให้คุณได้ได้เห็นอะไรบางอย่างได้คลิกอะไรบางอย่างในใจขึ้นมาซึ่งมันอาจจะเป็นประสบประสบการณ์ส่วนตัวที่ไม่สามารถบอกกันได้อ่ะ
ลองมาสัมผัสประสบการณ์ ในการที่เราจะมีภาพสุดท้าย ที่มีความเป็นตัวเรามากที่สุด อืมซึ่ง ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้มันเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยมันก็ได้บันทึก อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความเป็นตัวเราเอาไว้
ภาพระลึกชีวิต